สวัสดีครับ พบกับผมภัทรโชคนะครับทางช่องฟอร์ดภัทรโชคนะครับผมเป็นที่ปรึกษาการขายของฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับผมเป็นบริษัทในเครือของกลุ่มบริษัทออโต้แกลเลอรี่นั่นเองนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับมาชมเจ้าตัว Next Gen Ranger นะครับ4ประตูนะครับตัวนี้เป็น Wildtrak เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.0 ลิตรนะครับตัวนี้เป็นระบบขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนั่นเองนะครับตัวนี้เป็นสีเทาดำนะครับตัวนี้ราคาจัดจำหน่ายของเขาจะอยู่ที่1,064,000 บาทนะครับสำหรับตัวนี้ต้องบอกเลยว่าตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดของเขาจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัวนี้มีอะไรหล่อกันบ้างนะครับก่อนที่จะไปชมรีวิวนะครับฝากลูกค้ากดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากทางช่อง ฟอร์ดภัทรโชคนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะไปรีวิวรถไปดูรอบตัวรถกันก่อนนะครับว่ามีอะไรหล่อๆกันบ้างนะครับสำหรับ Wildtrak 4x2 คันนี้นะครับไปชมกันครับผม เป็นไงกันบ้างครับไปชมรอบคันมาแล้วสวยงามไหมครับคันนี้บอกเลยนะครับว่าคันนี้แต่งเบาๆแต่แต่งบางๆแต่ออกมาได้ดูหล่อแล้วก็ดู สมส่วนและก็ดุดันมากๆนะครับเริ่มจากเลยเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าคันนี้มีอะไรที่เด็ดกันบ้างนะครับแล้วก็มีอะไรที่ตกแต่งให้กับลูกค้าไปบ้างนะครับเริ่มจากในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับในส่วนของด้านหน้านะครับต้องบอกเลยว่าคันนี้เราเน้นเป็นโทนเดิมนะครับลูกค้า request มาเลยว่าอยากได้แบบเดิมๆนะครับกระจังหน้าจะไม่มีการเปลี่ยนนะครับตัวนี้ใช้กระจังหน้าเดิมเลยนะครับจากโรงงานเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้มีการอัปเกรดใส่ครอบไฟหน้าเข้าไปให้ลูกค้านะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่า ไฟหน้าของเขาเนี่ยเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นั่นเองนะครับผมแบบ LED นะครับแล้วก็มีการอัปเกรดใส่ครอบไฟหน้าเข้าไปให้นะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าสวยครับสวยงามมากๆ แล้วก็ลงตัวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ตัวนี้นะครับ ต้องบอกเลยว่าตัวนี้เป็นชายกันชนเนี่ยชายกันชนของเขาจะเป็นสีเงินนะครับ ตัวนี้ตัวกันชนหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นสีเทากาไฟนะครับ แต่ว่าตัวนี้เราใส่ตัวชายเนี่ยจะเป็นสีเงินตัดกับสีเทากาไฟทำให้รถเนี่ยดูเด่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ตัวนี้เช่นเคยครับมาพร้อมกับตะขอคู่หน้านะครับ แล้วก็ ในส่วนของตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าไฟตัดหมอกของเขาเนี่ยก็จะเป็น LED มาแล้วนะครับจากโรงงานเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับ ในส่วนของด้านข้างตัวนี้ ยังมาพร้อมกับล้อแม็กอลลอยนะครับ เป็นสีเทากาไฟนะครับ มาเป็นล้อแม็กอลลอยสีเทากาไฟไซส์ขอบล้อของเขาจะเป็นขอบ 18 นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับยางกูสเยียนะครับ ตัวนี้สเปคยางของเขาจากโรงงานเดิมๆเลยเนี่ยจะอยู่ที่ 255/65 R18 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่า ให้ความหนึบความนุ่มแล้วก็อารมณ์การขับขี่ที่นุ่มนวลนะครับ เน้นการนุ่มนวลนะครับ การขับขี่ที่นุ่มนวลแล้วก็ยึดเกาะถนนนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อเลยนะครับ ว่ามีอะไรเด็ดๆกันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็เช่นเคยนะครับ ตัวนี้ตัว Wildtrak เนี่ยก็จะมีราวหลังคามาให้จากโรงงานเลยนะครับ ตัวราวหลังคาของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเงินนั่นเองนะครับ ผมตัวนี้แล้วก็คันนี้นะครับกันสาดติดให้ลูกค้า 4 ชิ้นนะครับ ฟิล์มเซรามิกนะครับติดให้เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่า ก็จะมีอุปกรณ์ตกแต่งที่เบาๆนะครับ ในส่วนของด้านหน้าตัวรถนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับ เบ้ากันรอยนะครับ ที่ประตูตรงประตูมือเปิดนะครับ ตัวนี้จะมีติดตั้งให้ทั้ง 4 ชิ้นเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของมือเปิดของเขานะครับ จะเป็นมือเปิดขนาดใหญ่นะครับ จับง่ายถนัดมือนะครับ มาพร้อมกับระบบกุญแจแบบ smart key นั่นเองนะครับ ใช้งานง่ายสะดวกสบายเพียงปลายนิ้วสัมผัสนะครับ ก็สามารถปลดล็อกล็อกรถได้นะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับปุ่ม Push Start ให้นะครับ ให้ง่ายดายสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ตัวนี้จะแปลกไปเลยนะครับ ด้านท้ายเนี่ยจะแปลก จะเห็นความแตกต่างไปเลยนะครับ ว่าระหว่าง Wildtrak เนี่ยเดิมๆจริงๆ ซึ่งของเขาแล้วนะครับ จะเป็นตัว sport bar มาให้จากโรงงานนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ย ลูกค้า request มาว่าไม่อยากได้ sport bar นะครับ อยากได้เป็น roll bar เหล็กนะครับ เราทำการถอด roll bar ที่เป็น sport bar จากโรงงานออก แล้วก็ใส่เป็น roll bar เหล็ก นะครับของ Outlander ให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้แข็งแรงทนทานนะครับ แล้วก็ดูดุดันดูอารมณ์แบบสไตล์ออฟโรดนั่นเองนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าสวยงามแล้วก็โดดเด่นมากๆนะครับคำว่า Outlander นะครับเขาจะตัดเป็นอะคริลิก สีแดงนั่นเองนะครับ สวยงามนะครับ ตัวนี้ฝาครอบน้ำมันนะครับ ตัวนี้ฝาถังน้ำมันเนี่ยเราครอบเป็น พลาสติกสีดำติดไปให้นะครับ พร้อมโลโก้คำว่า Ranger สีแดงนะครับทำให้รถเนี่ยดูโดดเด่นขึ้นมานะครับผมแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ยังมาเช่นเคยนะครับ พร้อมกับบันไดด้านข้างท้ายกระบะนะครับ ให้ลูกค้าใช้ เหยียบนะครับ แล้วก็สามารถปีนขึ้นสู่ท้ายกระบะได้ง่ายดายสะดวกสบายนะครับ ตัวนี้ต้องบอกว่าเน้นใช้งานเน้นแต่งแบบ ออกไปแนวลุยๆนิดๆแต่ไม่ถึงกับออฟโรดสไตล์แบบออฟโรดเต็มสูบนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่า ในส่วนของตัวนี้นะครับ ไฟท้ายของเขาก็จะเป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็ตัวนี้มีการอัปเกรดใส่ครอบไฟท้ายไปให้นะครับ เป็นสีดำทำให้รถเนี่ยดู กลมกลืนกับสีตัวรถที่เป็นสีเทาดำนะครับ ให้รถเนี่ยดูเข้มดูขลังแล้วก็ดูมีมนต์เสน่ห์มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้เช่นเคยครับฝาท้ายของเขาก็ยังมาพร้อมกับไฟเบรกแบบ LED ดวงที่ 3 ให้นะครับ เพื่อเพิ่มความสว่างคมชัด และก็ทำให้เพื่อนร่วมทางเนี่ยมองเห็นเราได้ชัดเจนขณะที่เราทำการเบรกนั่นเองนะครับ ยังมาพร้อมกับโลโก้ฟอร์ดขนาดใหญ่นะครับรองพื้นด้วยสีน้ำเงิน แล้วก็ ตัดขอบด้วยโครเมียมฟอนต์เป็นโครเมียมเช่นเคยนะครับคำว่า Ford นะครับแล้วก็ยังมาพร้อมกับกล้องส่องถอยด้านท้ายให้นะครับ ตัวนี้ขณะลูกค้าเข้าเกียร์ถอยนะครับ ก็จะมีภาพท้ายรถขึ้นสู่หน้าจอเลยนะครับ ตัวนี้ ที่พิเศษสุดเลยนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่า เราใส่ โลโก้ให้นะครับ ตัวนี้จริงๆแล้วเขาจะเป็นปั๊มหลุมคำว่า Ranger ลงไป แต่เราติดเป็นสติกเกอร์ให้นะครับ ตัวนี้ทำให้รถเนี่ยดู มีมิติมากขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวนี้แล้วก็ส่วนกันชนท้ายนะครับ เป็นกันชนท้ายทรง เขาเรียกว่า ออฟโรดนั่นเองนะครับ เป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ แข็งแรงทนทานนะครับ เดิมๆลูกค้าบอกว่าขอเป็นกันชนท้ายแบบทรง4x4ได้ไหมเราจัดให้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกันชนเหล็กขนาดใหญ่นะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับไฟสปอตไลท์นะครับ ด้านหลังให้อีก 2 ดวงนะครับ แล้วก็ยังมีตะขอลากจูงให้อีก 2 ข้างด้วยกันนะครับ สวยงามทนทานแล้วก็แข็งแรงนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่า แต่งออกมาไม่หนักมากนะครับ บางๆ แต่ว่าให้อารมณ์ที่ดูสปอร์ตแล้วก็ดูดุดันนั่นเองนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่มองหารถ ยนต์ฟอร์ดสวยๆไว้ใช้งานนะครับ สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ทางช่องฟอร์ดภัทรโชคเองก็ดีนะครับ หรือว่าจะเป็นช่องทาง ID Line นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ ไม่จำเป็นว่าต้องทักเข้ามาซื้อเท่านั้นนะครับ เราสามารถทักเข้ามาปรึกษา อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถทักเข้ามาพูดคุยได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อมูลการจัดไฟแนนซ์นะครับ ข้อมูลของการใช้เงินออกรถนะครับ หรือว่ารายละเอียดของแถมอุปกรณ์ตกแต่งอยากได้อะไรเป็นพิเศษนะครับ สามารถทักเข้ามาพูดคุยสอบถามกับผมได้นะครับ ทางช่องฟอร์ดภัทรโชคนะครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาและคำ แนะนำกับลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับว่ารถสำหรับลูกค้าที่จองเข้ามานะครับ มีพร้อมส่งมอบให้ทุกรุ่นเลยนะครับ ตอนนี้ต้องบอกเลยว่ารถเรามีพร้อมนะครับ ส่งมอบได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอรถนะครับ รถมีทุกรุ่นครับบอกเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปของผมนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ